เสียงอ่านสเตตัสจากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่สองพฤษภาคมสองห้าห้าแปด คำโปรย การปฏิบัติหมวดกายไม่แต่จะทำให้รู้จักความเป็นกาย ในสภาพเกิดดับอย่างเดียว แต่ยังทำให้จิตส่งออกนอกน้อยลง มีความสงบสุขอยู่กับตัวเองมากขึ้น เจ็ดเดือนบรรลุธรรมดังตฤณ สิ่งที่จะได้จากบทความวันนี้ หนึ่ง ผลจากการปฏิบัติหมวดกาย สอง การเจริญสติรู้ทุกข์ สุขโดยสรุป สาม ความหมายของสุขกับทุกข์ในมุมมองของคนทั่วไปกับผู้รักความจริง สี่ ทำความเข้าใจหมวดเวทนาตามวิธีของพระพุทธเจ้า เนื้อหา เดือนที่สอง สุขทุกข์เหมือนฝันไป เดือนแรกผ่านไปโดยฉันถือหลัก รู้สิ่งเดียวให้เชี่ยวชาญ ผลคือความเชื่อมั่นว่าฉันก็เจริญสติปัฏฐานได้ และเมื่อเจริญสติปัฏฐานได้ก็แปลว่าเป็นหนึ่งในผู้มีสิทธิ์เห็นธรรมตามพระพุทธเจ้าด้วยเหมือนกัน การขึ้นเดือนที่สองทำให้ฉันถือเป็นฤกษ์สำรวจความเป็นไปได้ ว่าจะเริ่มพยายามเพื่อความคืบหน้าใหม่ๆ อันใดได้บ้าง เพราะณวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเห็นกายชัดผ่านลมหายใจและอิริยาบถแน่แล้ว นึกได้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในระหว่างบทตอนว่า ยังมีข้อปฏิบัติอย่างอื่นที่เธอควรทำอีกคือ ซึ่งหมายความว่าท่านไม่ได้ให้ทำสติรู้ลมหรือสติรู้อิริยาบถเท่านั้น แต่ต้องทำอย่างอื่นเพื่อความครบสูตรของสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเมื่อไต่มาตามลำดับบันได ฉันก็เห็นเลยทีเดียวว่าเมื่อเจริญสติจนอยู่ตัวระดับหนึ่ง จะเป็นของง่ายในการก้าวสูงขึ้นด้วยแนวทางที่พระพุทธเจ้าประทานไว้สอดรับรัดกุมแล้ว อย่างเช่นที่เห็นกับประสบการณ์ด้วยตัวเองคือ การปฏิบัติหมวดกายไม่แต่จะทำให้รู้จักความเป็นกายในสภาพเกิดดับอย่างเดียว แต่ยังทำให้จิตส่งออกนอกน้อยลง มีความสงบสุขอยู่กับตัวเองมากขึ้น เป็นความสุขที่เกิดขึ้นค่อนข้างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่ไม่ต้องขลุกกับการงานทางโลก แทบเรียกได้ว่าเพียงแค่เดือนแรกก็ชำระล้างวิญญาณ ยกระดับวิญญาณกันใหม่เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าปรารถนาจะดูความสุข ความทุกข์ โดยความเป็นสภาวะไม่เที่ยง ฉันก็พร้อมแล้ว เนื่องจากเครื่องมือในการเจริญสติหมวดเวทนาปรากฏเด่นชัดเสมอๆ หัวข้อต่อไป การเจริญสติรู้สุขทุกข์โดยสรุป สุขกับทุกข์ในสามัญสำนึกของคนทั่วไป คือสิ่งที่ต่างกันเป็นขั้วตรงข้าม แต่สุขกับทุกข์ในมุมมองของผู้รักความจริงนั้น เป็นสิ่งเดียวกัน คือได้ชื่อว่าเวทนาเหมือนกัน เกิดขึ้นด้วยเหตุเป็นธรรมดา แล้วย่อมต้องดับลงเป็นธรรมดาเหมือนกัน ความต่างระหว่างเวทนาคงคล้ายกับเหรียญคนละหน้า เปรียบสุขเหมือนกับหน้าที่เป็นหัว เปรียบทุกข์เหมือนหน้าที่เป็นก้อย แต่ทั้งหัวและก้อยก็คือเหรียญเดียว เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างไม่อาจแยกได้ พูดง่ายๆคือ ถ้ายังมีสภาพที่เป็นสุขได้ ก็แปลว่ายังมีสภาพที่เป็นทุกข์ได้เช่นกัน ยกตัวอย่าง ขอให้ลองคิดดู ถ้าสถานการณ์ไหนทำให้เราเป็นสุขมาก หากกลับสถานการณ์นั้นเป็นตรงข้าม ความรู้สึกเราย่อมพลิกคว่ำขมำหงายตามไปด้วยอย่างแน่นอน เช่น เมื่อได้มาซึ่งบุคคลอันเป็นที่รัก ย่อมก่อสุขเปี่ยมล้น แต่เมื่อพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก ย่อมก่อทุกข์มหันต์เช่นกัน ที่ต้องทำความเข้าใจไว้แม่นๆ คือในหมวดเวทนานั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้แนะวิธีบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ตัวเอง แต่ท่านให้รู้ความจริงว่ากำลังสุขหรือกำลังทุกข์ กล่าวโดยหลักการโดยสรุปมีดังนี้ หนึ่ง เสวยสุขอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังเสวยสุข สอง เสวยทุกข์ก็รู้ชัดว่ากำลังเสวยทุกข์ สาม รู้สึกเฉยๆ ก็รู้ชัดว่ากำลังรู้สึกเฉยๆ สี่ เปรียบเทียบได้อย่างรู้ชัดระหว่างเสวยสุข แบบมีเหยื่อล่อภายนอก กับไม่มีเหยื่อล่อภายนอก ห้า เปรียบเทียบได้อย่างรู้ชัดระหว่างเสวยทุกข์แบบมีเหยื่อล่อภายนอก กับไม่มีเหยื่อล่อภายนอก หก เปรียบเทียบได้อย่างรู้ชัด ระหว่างรู้สึกเฉยแบบมี เหยื่อล่อภายนอก กับไม่มีเหยื่อล่อภายนอก โดยย่นย่อ เป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ว่าจะทำให้ถึง คือเห็นสุข ทุกข์ เฉย โดยความเปรียบเทียบว่าต่างกันอย่างไร เพื่อที่จะเห็นว่าทั้งสุข ทุกข์ เฉยนั้นต่างก็เป็นเวทนาเหมือนกันหมด เกิดขึ้นแล้วต้องดับลงเป็นธรรมดาเหมือนกันหมด ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเหมือนกันหมด โปรดติดตามโพสต์ธรรมะจากคุณดังตฤณพรุ่งนี้ เวลาสองทุ่มตรงนะคะ ที่มาหนังสือเจ็ดเดือนบรรลุธรรม หนังสือประสบการณ์ธรรมะกึ่งนิยาย นิยายที่แต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงของเหล่านักภาวนา ผนวกเข้ากับการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมิน โจ๊ก ยุ้ย